ผมขอขิงหน่อยผมเคยบอกบอกหวยแม่ถูกได้รอบหนึ่งแล้วก็บอกบอกหวยคนคนใน stream ถูกเนี่ยรอบหนึ่งถูกห้าพันห้าก็ถูกห้าพันห้าเขาให้ผมพันหนึ่งเว้ยผมแบบว้าวเฮ้ยบอกถูกไปสองรอบมั้งรอบแรกได้พันหนึ่งรอบสองได้ห้าร้อย คุณเคยบอกบอกบอกหวยถูกไหมเคยครับถูกด้วยครับถูกหวยแดกขอบคุณครับปามพาม ไปสิบคิวไปตานี้ฮะสิบคิวไปเน้นๆถ้าไม่สิบคิวให้อมหมาแล้วพ่นใส่หน้าพี่เน็บได้เลยโดนคิวไม่ฆ่าเขานี่แหละเออเอาว่ะ เราต้องฆ่าเขาดิวะเราโดนคิวไม่ได้
เขาเรียกว่าอกหัก
โอ้ยแม่งแรงว่ะ มันตีผมแค่ทีสองทีผมก็เจ็บแล้วอะถึงขนาดนี้แล้วต้องโชว์แล้วละครับแนวตั้งครับเพราะจะได้อ่านเม้นต์ได้ด้วย <laughs> โอ้ย โอเคผมให้เลยยี่สิบคิวเกมนี้
A mastered weapon needs no haft.
มานาหมดเลย ว่ามันใช้มานาเยอะเกินไปเว้ยไอ้ตัวนะไอ้ต้นไม้ปีศาจมันเกิดตอนไหนวะ
ตัวไหน
Irelia
Irelia
If they capture me, they'll kill me.
เฮ้ยป่าอยู่นี่ ป่าฟิดเดิลเหรอเพิ่งเห็น
For those who came before us,
เพราะว่ามา นามันใช้เยอะเกินไป
and those who come next.
เกินไปมาก
ไอ้หลอดบอกว่าจะแนะนำเดี๋ยวค่อยแนะนำแล้วกัน
อ้าวมันจะฆ่าผม จากตรงนั้นอุ้ยหลบได้
สนใจก็แบบว่านามก็หาเพื่อนเล่นไง E E Q เนี่ย
หลบได้ทุก skill อะ จริงคือแบบ ว่าเฟลิออสมันเป็นตัวที่แบบมันเท่มากเลยนะแล้วก็เล่นยากมากด้วย สำหรับผมนะ
เอ ดีตัว
Of course I can fight.
หนึ่ง
I grew up with four siblings.
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
ดูดิมานะผมหมดแล้วอะ โอ้ยมันเวลหกพอดีเลย มานาผมไม่น่าจะพอถ้าผม ulti ไปปุ๊บมานาผมหมดเลย คือมันน่าจะแบบเวลาสไลด์ปุ๊บแล้วมันได้มานาเพิ่มเนาะ นั่นคือดีมาก
Eh, it never
ป่าอยู่เนี่ย
ลดมานาอะไรดิใช่ไหม
bothered me.
เออประมาณนั้นอะ
สมมติถ้าแบบสไลด์แล้วร้านไม่เนี่ยเนี่ยลดมาไปประมาณนิดนึง
คล้ายๆแคสซิโอเปีย
โอเค
เคลอีของเขาอะ อ่ะโอเคเฮ้ยผมว่ามันมันเดจาวูเนี่ยคือเหมือนว่าผมเคยเห็นภาพเนี้ยมาตั้งแต่ตอนไหนสักที่หนึ่งเลยแหละเอาละครับทุกคนก่อนที่เราจะไป รับชมคลิปกันต่อนะฮะเรามาทำความรู้จักกับเดจาวูก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับผมไปลุย
คำว่า เดจาวู เดจาวู มาจากภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเคยเห็นมาก่อนแล้ว ซึ่งแม้หลายคนจะรู้สึกว่าตนเคยเผชิญสถานการณ์ดังกล่าวมาก่อน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และบางครั้งก็แน่ใจว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะไม่เคยไปยังสถานที่นั้นๆ
เอาละฮะหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับกับคำว่าเดจาวูเสร็จแล้วนะครับผมส่วนใครที่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันได้ในใต้ลิงก์ description เลยนะครับผมหรือว่าใต้คอมเมนต์นี่เองนะครับผมไปรับชมคลิปกันต่อ let's go ผมมีทีพีนะมีวอร์ดปะ
มีมีมี
ตอนนึงผมกำลังลงไป
มีมีมี แถวนี้แถวนี้
ปักบอลหน่อยผมไปตรงนี้เลยแล้วกัน
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be
เฮ้ยเปิดสวยมากอ่ะ
rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guap, got them bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back.
มีการหน่อยได้ไหมครับ
I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my life. If she fucking with me, then you know I got it better. I be feeling like a Uzi, got my mind up on the check, foot loose, getting groovy with your hoe, she like me better.
ก็มาดิ
I ain't talking ass cash, but that bitch she be my head. And I'm posted up with twin glass and foreign bitches, no face, all they want is squad. I burn bridges, I be getting to the bag.
มา ได้หมดอะตอนนี้ถ้ามาก็ได้หมดเลย
You still cleaning dirty dishes, two mops, send shots to your spot with no limits. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man.
มีสี่บ้านสี่ เลย
You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, ten toes, new guac, counting bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad.
ป้อมมันไม่แตกไฟ
Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting
อ้ายมันหลบได้
I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch on my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, ten toes, new guap, counting bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad.
คนที่สี่เยอะมาก
Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest.
เฮ้ยผมโดน shutdown
And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch on my life.
มันก็แบบมันไม่ได้ มีเงื่อนไขแบบว่า คุณห้ามสมัครอะไร อะไร
ฉันเห็น เป็นตา
อยากได้ว่ะคุณซานมีอันตีป่ะผมซันพาผมได้หน่อยดิ
ถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้ขาดอีก ดาและดาว
อ้าวคุณซันรัดผม นี่นี่สวัสดีครับใครเข้ามาใหม่ฝากคนละหนึ่ง follow หนึ่งกำลังใจด้วยนะครับสามารถ donate กันได้นะมีลิงก์ donate อยู่นะครับจะได้เป็นค่าฟงค่าไฟก็ว่าไปนะฮะ
กูยังไม่รู้
<laughs> ตีแม่งไม่กี่ทีก็ตายแหละ
เฉียด
ดูดิตีสองทีก็เกือบตายแล้วอ่ะ
ขี่มันมา
<laughs> โคตรแรงอ่ะ เฮ้ยสแกน เดี๋ยวรอบอีกอะรู้สึกว่าเออไม่นะไปกี้ฉันจะฆ่านาย
Our will is greater.
ก็ มันจะเอสง่ายถ้าเล่นกับเพื่อน
Just love the way blood pools on ice. To live under is now.
โอ้ยผมตาย เซราฟีนไม่ฮิวให้ผมเลย
อุ้ยฮ่าเซราฟินฮิวเหรอ
เซราฟีน
เอา นะ
เซราฟีนไม่ฮิวให้ผมเลยทุกคนดูดิ
เซราฟินฮิวแรงเหรอวะ
คุณมา
หนี
มาช่วยก่อนมาช่วยก่อนเราได้หมดเลยเนี่ยไปไหนอ่ะอย่ากลัวอย่าเกรงกลัว แล้วผมมีแฟนเนี่ยเข้าไปแล้ว
skill skill E ฉันไม่ค่อยโดนนะที่บอกไว้ก่อน
ไม่เป็นไร ขอแค่อันติโดนก็พอ เขาไปไหนอ่ะหลุดเหรอ อ๋อผมผมอยากผมอยากโชว์ อย่าลัดผมอย่าลัดผมได้โปรด
ที่วันก่อนที่ตาย
<laughs> อ่าแรงจังเลย คุณสันชนไว้คุณสัน คุณสันเต้นคุณสันเต้นดึกดื๋ยดึกดื๋ยเป็นไงผมบอกแล้วผมต้องสิบคิว